เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปรีชา ทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ หนึ่ง เพื่อมอบหมายภารกิจและเตรียมความพร้อมในการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมขุนช้าง ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี